สวัสดีค่ะทุกคนค่ะวันนี้แจนได้ของมาใหม่
อะไรอีก
แจนจะเอามาลองเช็ดมือถือให้พี่ซีดู
อ๋อ
เขาเพิ่งส่งมาให้แจนเลยเขาบอกว่าไอ้ที่เช็ด
หน้าตามันเหมือนแบบไอ้นี่ใช่ไหมเหมือนกับตัวแปะหน้าจอมือถือใช่ไหม
เหมือนฟิล์มใช่ แต่คือเขาบอกว่ามันเป็นที่เช็ดกระจกอะเหมือนเช็ดเคลือบรถ
ฮะ
อืม แล้วเขาก็บอกว่ามันสามารถฆ่าเชื้อโรคได้แบบ เก้าสิบหก แบคทีเรีย แปดสิบห้า ไวรัส
สรุปว่าจะขายทิชชู่เปียกพี่
ใช่แต่เขาบอกว่ามันอยู่ได้ เจ็ด วันเลยนะพี่ จริงๆเขาบอกว่าอยู่ได้ประมาณ เจ็ด วัน แต่หน้าซองเขาเขียนว่ามากสุดถึง สิบ วัน
ว้าว
มันเป็นการเคลือบแบบเคลือบหน้าจอโทรศัพท์เราลองแกะดูกันเลยไหมคะ
แล้วมันเอามาแนบหน้าน่าจะเป็นผื่นไหมเนี่ยกลัวจัง
แจนมีความรู้สึกว่ามันน่าจะแนบหน้าได้ได้สบายใจขึ้นนะเพราะเหมือนเรารู้สึกว่าเชื้อโรคมันมองไม่เห็นใช่ป่ะแต่พี่เช็ดแล้วพี่อาจจะรู้สึกว่าเออมันสะอาดแล้วกล้าแนบหน้ามากขึ้น
ขอดูหน่อย เออกล้ามากขึ้นเพราะว่าเขียนว่า
คือ
made in Germany ชัดเจนมากค่ะ
และ product ของเขามันดูเหมือนแบบทางการแพทย์ดีนะ มันดูแบบ
เออดูห่อแบบจริงจัง
มันดูเรียบๆอ่ะ
ดูดีจริงจังมากทุกอย่างสิ่งนะคะ อ่ะ มา
อะค่ะ
คิวได้ทุกอย่างจริงๆ ดูสิ
เราก็ครั้งแรกเหมือนกัน เรามาลองแกะไปพร้อมๆกันเลยว่าข้างในเนี่ยหน้าตามันเป็นยังไงนะคะ
อ่ะ พี่ถอดเคสรอเลย ได้หมดทุกยี่ห้อเลยไหม
อืมได้ เพราะว่ามันเป็นผ้าค่ะ แบบเช็ดได้หมดเลย เดี๋ยวลองดูแล้วนะ
เหม็นไหมอ่ะ จริงๆ ในประเทศไทยก็มีขายพวกสเปรย์แบบที่เช็ดหน้าจอนะคะ แต่ว่า
แต่อันนี้คือมัน
ถ้าเป็นแอลกอฮอล์ก็จะไม่แนะนำเพราะว่าจะทำให้หน้าจอเราเนี่ยเสีย
นี่ออกมาเป็นแบบนี้
อ๋อ เป็นซองเล็กๆ
ใช่หนึ่งห่อมีสี่ซองค่ะ
โอเค แต่ว่าเช็ดแค่สัปดาห์ละครั้งก็พอถูกไหม
หนึ่งห่อมีสี่ซอง ใช่เฮ้ย
เพราะว่า
แต่เขาเขียนหน้าซองว่า trusted by hospital แล้วก็มีเครื่องหมายสัญลักษณ์แบบโรงพยาบาลแปลว่าน่าเชื่อถือ
เขาเขียนว่า Liquid Nano Mobile steriwipe เจ็ด Day Protection คือเช็ดทีนึงอยู่ได้ เจ็ดวันในการแบบเคลือบฆ่าเชื้อโรคได้ค่ะ
เจ็ดวัน ค่ะ มาลองกันเลยดีกว่า
เอาละนะ ฉีกแล้วนะ ฉีกซองเติมน้ำร้อน ไม่ต้อง
ไม่ใช่ เฮ้ย เหมือนแบบแผ่น L
กลิ่นมันคือแอลกอฮอล์เลยอะ ได้จริงใช่ไหม
เฮ้ยกลิ่นดูสะอาดนะ เฮ้ยเจนขอเช็ดเจนขอเช็ดให้
แล้วก็
เขามี how to ไหมพี่
ไม่มีเดี๋ยวขอดูก่อน
เอ่อเขา
เขาบอกว่ามันค่อนข้างติดไฟเลยแหละ highly flammable liquid and vapor
แปลว่าเราต้องรีบจุดไฟแช็กเหรอ
บ้า
อ๋อ
cause serious eye irritation ห้ามเข้าตา toxic
อึ๊บหนาวไม่ใช่
อย่าหย่อนเข้าไปที่ตู้ปลา very toxic to aquatic life
เอาอย่างพี่เจนจะลองเช็ดแล้วนะ
Keep out of reach of children อ่า Keep away from the heat อย่าอยู่ใกล้ความร้อนที่ร้อนหรือประกายไฟ ถ้าเข้าตากระเด็นเข้าตาให้รีบล้างตาด้วยน้ำปริมาณมากๆ ถอดคอนแทคเลนส์ซะ โอ้โห ทำไมมันน่ากลัวอย่างเงี้ย พออ่านจบแล้วก็กลัวนิดนึงนะ รู้สึกว่ามันเป็น chemical มากๆเลยอะ
วิธีการใช้งานก็ง่ายๆเลยค่ะ อย่างแรกฉีกซองออกมา คลี่ผ้า แล้วใช้ด้านเดียวก่อนนะ เช็ดให้สะอาดประมาณ ยี่สิบ วินาที พอเสร็จปุ๊บด้านนั้นก็จะสกปรกใช่ไหม แล้วก็พลิกอีกด้านหนึ่ง แล้วก็เช็ดอีกประมาณ สามสิบ วินาที ทีเนี้ยก็รอให้แห้งหน่อยสัก สอง นาทีค่ะ
มันน่าจะสะอาดนะเพราะกลิ่นมันแบบ
กลิ่นมันเหมือนแอลกอฮอล์แบบขวดขวดฟ้าเลยแหละ
มัน เฮ้ยมันหอมนะจันจันชอบกลิ่นเนี่ยเขาบอกว่าอะไรรู้ไหม
อืม
How dirty is your mobile device screen?
อืมความเอ่อมือถือของคุณสกปรกแค่ไหนคุณรู้หรือไม่
คือเขาเขียนเลยนะว่าโทรศัพท์มือถืออะสกปรกอะสองหมื่นห้าถือด้วย
พระเจ้ามีการทำแบบว่าข้อมูลมาให้ได้ดูนะคะ เป็นการจัดอันดับนะคะว่าอะไรที่สกปรกที่สุดเรียงตามลำดับแล้ว ซึ่งเรียงตามลำดับจาก toilet seat เนี่ยว่าสกปรกแล้วก็พันสองร้อยหนึ่งเอง แต่โทรศัพท์มือถือเราเนี่ย
เป็นหมื่นค่ะ
สองหมื่นห้าร้อยหนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ดนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาก็เลยต้องประดิษฐ์แผ่นนี้มาขายเรานะคะ ค่าหลายสิ่งมากนะคะ ตั้งแต่เชื้อโรคต่างๆโอเคค่ะซีเช็ดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ
อืม คือเขาบอกว่าพอพี่เช็ดเสร็จแล้วใช่ปะมันจะเหมือนมีแบบ layer แบบเล็กๆที่เป็น anti pathogen pathogen คือแบบเชื้อโรคอะ่ะ มันก็เหมือนเป็นแบบเคลือบนาโนประมาณนั้น เขาเขียนไว้ประมาณนี้
อืม
สมมุติว่าพี่เอาไปใช้แบบเช็ดจนแห้งแล้วอะมันก็ยัง active อยู่นะไอไอการที่ป้องกันเชื้อโรคมันยังสามารถใช้งานได้อยู่
อืม
จริงๆน่าสนใจนะ คือมันเป็นความรู้สึกส่วนตัวมากกว่า เหมือนความรู้สึกว่าเรารู้สึกว่ามันปลอดภัย คือเราไม่สามารถเห็นเชื้อโรคได้ด้วยตาเปล่าแน่นอน แต่ว่ามันคือแบบมือถืออะแนบอยู่ตรงนี้ไง นึกออกปะแล้วพอแบบมันมีเครื่องเช็ดที่เป็นทางการแพทย์รับรองมา
อืม อืม
อะไรอย่างเงี้ยมันก็เลยสองร้อยเก้าสิบบาท
แพงไหม สองร้อยเก้าสิบบาท
ใช่
เราก็ได้สี่อันเนาะแพงเหมือนกันเนาะ
คือซองหนึ่งมีสี่แผ่นสองร้อยเก้าสิบบาทหนึ่งแผ่นเคลือบได้แค่หนึ่ง device
อืม
ก็คืออยู่ได้เจ็ดถึงสิบวัน
ก็คือรูดได้แค่สมมติพี่แกะแล้วก็คือแค่เครื่องพี่แจนก็เอาปีกแผ่นหนึ่ง
ใช่ ถูกต้อง
ไอซีเหมือนแผ่นมาร์กหน้านัก <laughs> มาร์กได้แค่คนเดียว
เขาบอกว่าทำทำทำงานคล้ายๆการเคลือบสีรถ
โอเค
ใช่
ค่ะ ได้แล้วล่ะค่ะ ตอนนี้เราเช็ดเรียบร้อยแล้วค่ะ เดี๋ยวพี่จะลองให้แจนเช็ดของแจนดูบ้างแล้วกันเนาะ
เดี๋ยวไว้เช็ดที่หลังละกัน
งกอีก
ถ้าใครหรือเราแจกไหมแจกเขาสักอันหนึ่งเออ
อืม เอาล่ะ
เอาไงดีอะ
บอกวิธีการเล่นอ่ะเอาอย่างนี้สำหรับคนที่เราอยากจบแล้วแจกนิดนึงนะคะ ก็คือว่าบอกวิธีการทำความสะอาดโทรศัพท์มือถือของคุณมานะคะ วิธีไหนที่ดู
คือแบบปัจจุบันเขาทำอะไรอยู่ใช่ไหมคะอ่า
เออมันคงเอาไปต้มน้ำไม่ได้อยู่แล้วอะไรเงี้ยเออ
ถ้าใครมีวิธีที่สร้างสรรค์แล้วมันเป็นไปได้มากที่สุด เราจะให้คนนั้นหนึ่งคนละกัน
ถูกต้องส่งเข้ามานะคะ
เนาะ
แล้วเดี๋ยวซีจะแจกตัว Mobile steriwipe ตัวนี้นะคะ Made in Germany เลยทีเดียวนะคะ ใครนำเข้ามาคะ
ของโคแอนเลยค่ะ
ค่ะโคแอนก็คือเอ่อเจ้าของร้าน dot life นะคะก็
แต่ว่าถ้าใครสนใจก็สามารถสอบถามรายละเอียดสั่งซื้อได้ผ่าน ไลน์ at wowgadget นะคะ คือใครไม่อยากลุ้นรางวัลแต่อยากได้แล้วตอนนี้ก็คือสามารถสั่งซื้อได้เหมือนกัน
สองร้อยเก้าสิบบาทนะคะ
ก็แอดไลน์ไปได้เลยค่ะ
โอเค แล้วเจอกันเดี๋ยวซีไปหาของจริงๆมารีวิวอีกนะ บ๊ายบาย